เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม P The psp นะครับ หรือไม่ต้องเรียกคำว่า The ก็ได้ให้ psp อย่างเดียวก็พอ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาแบบละเอียดที่สุดแนะนำของทุกอย่าง นี่นะครับ นี่คือแบบสำรวจแมปนะครับ เราก็ให้ไปกดตรงนี้ครับมันก็จะมีไอชิ้นนี้อยู่เราก็เก็บมา ปึ๊บแล้วเราก็วิ่งไปที่กล่องสีแดงปึ๊บเรากดแค่นี้เราสำเร็จ quest เลย quest แค่สิบสองบาทเองนะครับท่านผู้ชม อันนี้อันตรายกว่าเดิมคือแม่งลดเลือด quest แค่สิบสองบาทเอง นี่นะครับ ผมก็สอนได้สอนวิธีเข้าบ้านไปแล้ว ผมได้จัดของอย่างดีเพื่อเตรียมรอ นี่คือวิธีเก็บของ นี่ครับคือเลือดทำที่เพิ่มเลือดธรรมดา เนี่ยที่เพิ่มเลือดธรรมดากากๆเลย ที่เพิ่มเลือดธรรมดาแบบดีขึ้นดีมาก ที่กันพิษแบบกินยาแล้วพิษก็จะหายไป และนี่คือ คูดิ้ง เวลาร้อนปุ๊บมันเราก็ต้องกิน และนี่คือเวลาเราหนาวเราก็ต้องกิน โอ้โหนี่คือ เครื่องติดตาม แบบถ้าเราปาใส่บอสมันก็จะติดบอสไปและนี่คือสมมุติว่ามีอะไรที่มุดทรายอยู่แล้วก็ปาปิ้งมันก็จะขึ้นมาเลย และพวกนี้คือเนื้อเนื้อถ้าเราเอาเนื้อไปย่างในเตามันก็จะกลายเป็นเนื้อไว้เพิ่ม stamina ให้เรา และนี่คือเนื้อเน่า เนื้อเน่ามันคือเนื้อพิษแหละแต่ผมจะเรียกว่าเนื้อเน่า และนี่คือ แบบสมมุติบาบาคองก้าตดใส่คุณคุณก็ต้องโยนอันนี้ลงพื้นปุ๊บมันก็จะหายเหม็น นะครับ คร่าวๆมีแค่นี้สำหรับยา และนี่คือของพวกของของ monster หรือพวกอะไรพวกนี้ นี่พวกหิน เนี่ยพวกแร่จะอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับท่านผู้ชม นี่คือพวกแบบเพิ่มพลังป้องกันป้องกันไว้ป้องกัน แบบ อ้าวเดี๋ยวผมแนะนำ ออกไปก่อนออกก่อนออกก่อนนี่ มันจะ drop มาที่คุณป้าคนเนี้ย เนี่ยถ้าเรากดมาตรงนี้มันก็คือสมุนไพรกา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 กจริงๆ แล้วก็กับเลือดธรรมดานะครับท่านผู้ชม นี่คือคุณป้ามันจะ drop ของให้เรานะครับ ว่าเราจะได้อะไร นี่คือ drop ของกากๆจริงเลยนะครับ อืม คุณป้าจะ drop ของกากจริงทำไม อืม นะครับท่านผู้ชม ถ้าเรามาปุ๊บตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้อีก ก็คือครัว หรือที่ที่แมวอยู่นั่นเอง สั่งอาหารหน่อย วันนี้ขอเมนู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาละไม่เอา เอาอันนี้ เจเพิ่ม จำเมนูที่เรากินด้วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแค่นี้จริงๆ เลือดเลิศผม ถ้าคุณบอกว่าอยากให้ผม แบบแนะนำอาวุธแบบเจาะลึก ถึงทรวงอาวุธเลย อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ถึง สิบไลค์ด้วยแค่นิดเดียวแค่นี้พอ นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ชาวมอนเตอร์ฮันเตอร์ บ๊ายบาย